สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์การกราดยิงกลางห้างดังใจกลางกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ครับทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีน และผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยนะว่าเหตุการณ์การกราดยิงหรือเหตุการณ์ที่แบบดูสะเทือนขวัญอุกฉกรรจ์ขนาดเนี้ยจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะ เพราะส่วนมากเหตุการณ์พวกเนี้ยถ้าเราดูจากข่าวต่างๆเนี่ย เราจะเห็นแต่แค่ ต่างประเทศเท่านั้นในเมืองไทยเนี่ย ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย จนปี 63 เกิดเหตุการณ์การกราดยิงขึ้นที่ลพบุรีนะฮะวันที่ 9 มกราคมปี 63 มีคนเสียชีวิต 3 บาดเจ็บ 4 ในปี 63 ปีเดียวเช่นกันแต่เป็นเดือนกุมภาถัดมาแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะฮะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ยังจำได้ฝังใจยังคงไม่ลืมเลือนกันนะฮะ คือเกิดเหตุทหาร ก่อเหตุยิงผู้บังคับบัญชาในค่าย แล้วก็ไล่ยิงลายทางตามมาเรื่อยจนถึงหน้าห้างเทอร์มินอลที่นครราชสีมา เหตุเกิดคือวันที่ 8 วันที่ 9 นะฮะปี 63 เหตุการณ์นี้ตาย 31 และเจ็บ 58 ราย พอถัดมาอีก 2 ปีปี 65 เกิดเหตุสังหารที่หนองบัวลำพู วันที่ 6 ตุลาปี 65 ตาย 38 อันนี้น่าจะอยู่ที่ สถาน เลี้ยงเด็ก สถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยนะฮะ หรือโรงเรียนอนุบาลนี่แหละผมไม่แน่ใจประมาณเนี่ย ส่วนล่าสุด ปี 66 ถัดมาอีกปีหนึ่ง เกิดเหตุเดือนตุลาเหมือนกัน คือเมื่อวานนี้ฮะวันที่ 3 ตุลาปี 66 เสียชีวิต 3 บาดเจ็บ 4 จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างชัดเจนเลยนะ คือจะบอกว่าสถาบันครอบครัวมันเป็นสถาบันหลักจริงๆนะฮะที่จะทำให้เด็กคนหนึ่ง เติบโตมา มีทัศนคติมีมุมมองต่อสังคมมีมุมมองต่อสิ่งต่างๆในการแก้ปัญหาหรือเวลาเจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย แต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าชุดความคิดในการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันนะฮะเรื่องเนี่ยหลายๆสื่อก็ ถ้าเป็นสื่อหลักๆนะฮะ เขาจะไม่พยายามเปิดเผยตัวตนหรือให้ เนื้อที่ข่าวกับคนร้ายสักเท่าใดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดคดีแบบเนี้ยเป็นการลอกเลียนแบบ กันเกิดขึ้นนะฮะเพราะจากงานวิจัยเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าคนบางคนเนี่ย อาจจะคิดแค่ว่าโอเคกูหมดสิ้นหนทางแล้วเหี้ยกูจะฆ่าตัวตายแล้ว แต่คือถ้าเกิดฆ่าตัวตายเงียบๆกระโดดน้ำปีนเสาไฟหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จบแค่นั้นนะฮะ แต่บางคนเนี่ยเริ่มมีชุดความคิดโอเคไหนๆกูจะตายทั้งทีแล้ว กูขอฝากชื่อไว้ในแผ่นดินในโลกนี้หน่อยว่า เคยเกิดคดีใหญ่แบบนี้เป็นชื่อกูนะอะไรแบบเนี้ย คือชุดความคิดต้องยอมรับก่อนฮะว่าชุดความคิดเนี่ยของคนประเภทเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับเราที่จะแยกแยะผิดถูกชั่วดีอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะทำให้ ขบวนการคิดพวกเนี่ยของเขาอ่ะมันไม่เหมือนกับคนอย่างเรา คือจะบอกว่าผู้ปกครองผิดไหมถ้าเรามองฝั่งผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะรู้สึกว่า เราเป็นพ่อแม่เราพยายามจัดหาหรือหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอันนั้นคือมุมมองของพ่อแม่นะฮะ ที่มองว่าโอเค เราอาจจะไม่มีเวลาเลี้ยงลูกนะแต่เราทำงานหาเงินและเราพยายามจะหาสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะโรงเรียนจะติวเตอร์จะ อะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อดันให้ลูก ไปอยู่ในจุดที่พ่อแม่คิดว่าดีที่สุดแต่ถ้าเรามองในมุมเด็กเนี่ย เด็กแต่ละช่วงวัยนะฮะ ตั้งแต่เล็ก 1-5 ขวบ 5-10 ขวบถึง 10-15 15-20 เนี่ย พวกช่วงอายุแต่ละช่วงเนี่ยมุมมองของเด็ก มันจะไม่เหมือนกันคือถ้าเรามองในมุมมองผู้ใหญ่เราก็จะอ่ะไอ้นี่ดีนะลูกเรียนอย่างนี้สิลูกทำอย่างนี้สิลูกต้องเรียนอย่างนี้นะไปเรียนตรงนั้นนะพ่อแม่ทำให้ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรา ยัดทุกอย่างให้กับเด็กเนี่ย ผมจะบอกว่าขนาดคอมพิวเตอร์เนี่ยหน่วยความจำในเครื่องมันยังมี limit เลยคุณจะเก็บทุกอย่างในคอมพิวเตอร์จนมันเต็มไม่ได้นะฮะ เด็กก็เหมือนกันบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองมองในมุมของ ผู้ปกครองที่ว่า เราอยากจะให้เด็กได้สิ่งที่ดีที่สุดจนลืมไปว่าเด็กบางช่วงเวลาเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดของเขาคือการได้ใช้เวลาที่มีค่าของเขาเนี่ย กับพ่อแม่ เมื่อวานนะฮะก็จะมีดราม่าของ นักการเมืองอยู่นิดๆนะครับหลังจากการเกิดเหตุการณ์ยิงกันที่ ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะฮะหลังจากที่คุณชาดามีการพูดคุยสอบถามกับผู้ก่อเหตุ หลังจากการพูดคุยอะไรกันเสร็จคุณชาดาก็ออกมาแล้วก็มีภาพชูกำปั้น เหมือนแสดงความดีใจ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณชาดาแสดงความดีใจจากการที่แบบสถานการณ์จบแล้วไม่มีผู้เสียชีวิตมากไปกว่านี้แล้วหรือเหตุผลอะไรที่คุณชาดาแสดงท่าทีอันนั้นออกมานะฮะแต่ก็มี ชาวเน็ตไม่น้อยนะครับที่มองว่าการแสดงสัญลักษณ์ ความดีใจชูกำปั้นแบบเนี้ยมัน ดูจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะกับการสูญเสีย และเหตุการณ์อันน่าโศกเศร้าที่เกิดขึ้นกลางเมือง ก็ไม่วายนะครับก็มีคนไปเปรียบเทียบกับตอนที่ พลเอกประยุทธ์ ไปลงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ก็จะมีตอนที่พลเอก ประยุทธ์ชู mini heart ให้แก่ พี่น้อง สื่อมวลชนและผู้ที่มาสนับสนุนให้การต้อนรับที่โคราชนะฮะก็จะเห็นเลยว่าบิ๊กตู่ก็ชูหัวใจ ก็มีคนเอาสองภาพนี้มาเปรียบเทียบกันว่ามันดูไม่เหมาะสมเนาะกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหลายๆคนที่มองว่าทางห้างไม่มีการป้องกันหรืออะไรทำไมยังปล่อยให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยสามารถนำอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนเนี่ยเดินเข้าออกได้ตามห้างเนี่ยคือผมจะบอกอย่างนี้ว่าขนาดร้านทองหรือธนาคารอ่ะ ที่มีการเตรียมการที่มีการเตรียมรับมือ ต่อเหตุการณ์แบบเนี่ยเขายังไม่สามารถป้องกันได้ 100% เลยถูกไหมฮะ นับภาษาอะไรกับห้างสรรพสินค้าที่ มีผู้คนพลุกพล่านการเข้าออกการตรวจและอย่าลืมนะครับว่า ไอ้เครื่องที่ตั้งไว้ทางเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่ง BTS MRT เนี่ยใช่ว่าทุกคนจะเดินตรงเข้าไปในเครื่องผ่านเครื่องนะฮะบางคนแบบ ช่วงชุลมุนคนเยอะแออัดแล้วบางทีไม่ได้มีแบบเส้นกั้นบังคับบีบเข้าไปให้เดินเข้าไปในช่องเนี่ยบางคนก็จะเดินอ้อมบ้างอะไรบ้างบางคนก็ เข้าทางออกบางคนก็ออกทางเข้าถ้าคนจะก่อเหตุต่อให้คุณล้อมรั้วสูงขนาดไหน คนก็ยังสามารถหาวิธีการออกไปได้เลยถูกไหมครับ คือไม่มีใครสามารถป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้ 100% นะฮะ เราไม่อยากจะใช้คำว่าถอดบทเรียนเนาะเพราะว่าประโยคเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเรา พูดกันมาไม่รู้เหตุการณ์กี่เหตุการณ์แล้วเราก็จะใช้คำว่าถอดบทเรียนถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำเกิดขึ้น แต่สุดท้าย ก็ไม่มีมาตรการก็ไม่มีอะไร ขึ้นมาแบบคือเหมือนประเทศไทยผักชีโรยหน้าหรืออะไรแบบพอคือเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาปั๊บ ทุกอย่างแม่งจ่อปุ๊บเล่นข่าวสังคมจับจ้องกันโอ้โหสัปดาห์2สัปดาห์เป็นข่าวกันใหญ่โต ผ่านมาเนี่ย อาทิตย์2อาทิตย์พอมีข่าวใหญ่ใหม่ขึ้นมา ข่าวเก่าก็เลือนหายแล้วก็ไม่มีการติดตามไม่มีการแจ้งความคืบหน้า เนี่ยมันก็เหมือนกับถอดบทเรียน เหตุการณ์กำนันนกจนทุกวันเนี่ย เรายังไม่รู้เลยนะว่า จะมีการสืบสาวราวเรื่องไปถึงต้นตอไหม ใครใหญ่กว่ากำนันนกทุกอย่างจบแค่นี้เหรอ เนี่ย ผมก็ ไม่รู้สิเหมือนกันตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีมาตรการออกมา ว่าจะต่อไปน่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นสุดท้ายผมก็แค่อยากจะหวังว่ารัฐบาลภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถาบันครอบครัวเนี่ย จะต้องให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่เราคิดและเราเข้าใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมีความสูญเสียกัน เกินร้อยแล้วนะครับ จากเหตุการณ์ก่อเหตุสะเทือนขวัญ ในที่สาธารณะ และผมเชื่อเหลือเกินว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แต่ผมก็หวังนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อ ครอบครัวผู้เสียชีวิตสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ